หลังจากที่พระเอกได้ออกมายังด้านนอกแล้ว ตัวเขาก็ได้มาเจอกับดาบของนายน้อยโม่หลิง หรือว่าองค์ชายสามนั่นเองนะครับที่ได้ถูกทิ้งเอาไว้ ซึ่งดาบนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ดาบธรรมดานะครับ มันมีออร่าพลังจิตวิญญาณของนายน้อยฉินโม ได้ทิ้งเอาไว้เพื่อสื่อสารบอกกับพระเอก ถ้าเกิดว่าตัวเจ้านะอยากได้ตัวสหายของเจ้ากลับไป เจ้านำเอากุญแจโบราณนั้นมาแลกกับพวกเรา แต่ภายในระยะเวลา 5 วันนี้ เจ้าไม่รีบมาแล้วล่ะก็ เก่งว่านายน้อยโมลิงหรือว่าสหายของเจ้าข้าจะเป็นคนจัดการฆ่าทิ้งเอง จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวเขาในตอนนี้นะครับ ก็ได้ทิ้งข้อความบอกกับพระเอกเอาไว้ พระเอกในตอนเองก็ไม่ได้คิดจะทิ้งนายน้อยโมลิงไปแต่อย่างใด ตัวเขาก็ถือได้เลยว่าเป็นสหายที่มาจากอาณาจักรเดียวกัน สุดท้ายแล้วก็ต้องดูแลปกป้องกันเหมือนเดิม ในตอนเองพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางไปหานายน้อยโมลิงเหมือนกัน ซึ่งทางด้านของนายน้อยโมลิงนะครับในตอนนี้ที่ได้ถูกขังเอาไว้นะครับ มันก็จะมีกลุ่มของอาณาจักรโม่หยาง พวกเขาเองก็พยายามที่จะถามข้อมูลทั้งหมดกับนายน้อยโม่หลิง ว่าที่อยู่ที่ตั้งของพวกเจ้าที่ได้พำนักอาศัยก่อนหน้านี้ ได้ไปตั้งอยู่ที่ไหนกัน บอกพวกเรามาซะดีๆ แต่ว่านายน้อยโม่หลิงก็ไม่ได้คิดที่จะบอกข้อมูลนั้นแต่อย่างใด เพราะถ้าเกิดว่าบอกไปแล้วล่ะก็ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มของพวกเขา เกรงว่าก็อาจจะเป็นอันตรายก็เป็นได้ ในตอนนั้นเองก็เลยแบบว่าถึงแม้ว่าตัวเองนั้นจะต้องถูกโจมตีเล่นงานถูกซ้อมเละเทะสะบักสะบอม สุดท้ายแล้วก็ยอมปิดปากความลับนี้เอาไว้อยู่ดีนะครับ จึงทำให้ในตอนนั้นเองเทพมิงที่ได้ผ่านมาเจอนะครับ ตัวเขาก็รับรู้ได้เลยว่าจิตใจของนายน้อยโม่หลิงนั้น ก็ถือได้เลยว่าเป็นลูกผู้ชายตัวจริงนะครับผมน่าปกป้องและก็น่าช่วยเหลือเหมือนกัน แต่ทว่าในตอนนั้นเองก็จะมีลูกน้องของนายน้อยฉินโม ก็ได้มารายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าตอนนี้พวกเขาสามารถจับจุดที่อยู่ของพวกปีศาจได้ ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางเพื่อไปจัดการมันก่อนจะดีกว่า มันอาจจะเป็นอันตรายต่อพวกเขาในอนาคตนั่นเองนะครับในนั้นเองนายน้อยฉินโมก็เลยได้สั่งให้เหล่าศิษย์น้องของเขานะครับ หรือว่าเหล่าลูกศิษย์หรือว่าเหล่าลูกน้องของเขามุ่งเดินทางเพื่อไปจัดการเหมือนกัน แต่ว่าภารกิจในครั้งนี้ห้ามผิดพลาดเป็นเด็ดขาด เพราะไม่อย่างนั้นแล้วก็เจ้าอาจจะได้รับรู้ถึงผลกระทบที่ตามมานะ ตัวเขาเองเลยได้ตอบตกลงพี่ชายของเขาแล้วก็ได้มุ่งเดินทางไปยังสถานที่นั้นเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้นเองทางด้านของเทพมิงที่ได้รับข้อมูลทั้งหมดมานะครับ บอกข้อมูลเกี่ยวกับพระเอกในสิ่งต่างๆ ที่เขาได้ไปยินมาเกี่ยวกับนายน้อยโมลิงในตอนนั้น พระเอกในตอนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีแผนการที่ชั่วร้ายแล้วนะครับ ในการช่วยเหลือนายน้อยโมลิงในตอนนี้ ก่อนที่พระเอกจะเริ่มแผนการของเขาในทันที ส่วนทางด้านของกลุ่มนายน้อยจากอาณาจักรโมหยางนะครับ ซึ่งพวกเขาที่มุ่งเดินทางเพื่อไปจัดการกับปีศาจ พระเอกในตอนนั้นเองก็ได้สร้างค่ายกลในการกักขังพวกเขาเอาไว้ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาไม่สามารถมุ่งเดินทางต่อไปได้ ในตอนนั้นเองนายน้อยลีก็เลยได้กล่าวบอกกับคนที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ไป ใครกันที่มาสร้างค่ายกลปิดบังยังสถานแห่งนี้เอาไว้ ช่วยเปิดค่ายกลนี้ และก็ปรากฏออกมาคุยกับพวกเราจะดีกว่า เพราะพวกเราเป็นคนคุมที่มาจากอาณาจักรโม่หยางยังไงล่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ในตอนนั้นพระเอกก็ได้ปรากฏออกมาแบบเท่ๆ และก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับคนพวกนั้นไปนะครับ ส่วนทางด้านของนายน้อยฉินโม ซึ่งตัวเขาในตอนนี้ที่พยายามรอให้พระเอกมาหาเขา แต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้มาสักทีนะครับ ตัวเขาก็คิดว่าจะจัดการฆ่านายน้อยโมหลิงทิ้งไปเลย เพื่อที่จะให้พระเอกรู้นะฮะในการที่ไม่มาผิดคำสัญญาแบบนี้ ตัวเขาก็จะไม่ยอมปล่อยทุกคนให้รอดมีชีวิตออกไปเหมือนกัน แต่ทว่าในจังหวะนั้นเองก็จะมีลูกน้องของเขา ก็ได้มารายงานเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในสิ่งที่เขานั้นได้ไปเจอมานะครับ จะเป็นคนของนายน้อยลี่ที่ได้ถูกส่งออกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ได้กลับมารายงานว่าคนของเขาถูกจับตัวไปแล้ว ถ้าเกิดว่าอยากที่จะได้ตัวคนของเขากลับไป เอานายน้อยโมลิงกลับมาแลกเปลี่ยนก่อนเท่านั้นนะครับ และคนคนนั้นที่ได้จับตัวพวกเขาไปก็จะมีนามว่าลินตงนั่นเอง จึงทำให้ในตอนนั้นเองนายน้อยฉินโมก็รับรู้ได้เลยนะครับว่าโดนพระเอกเล่นแล้วเหมือนกัน สุดท้ายแล้วตัวเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นหลังจากที่มุ่งเดินทางมาถึงพระเอกแล้วนะครับ ก็พยายามจะพูดขู่พระเอกไป พวกเราเป็นคนที่มาจากอาณาจักรโม่หยาง ถ้าเกิดว่าเจ้านะยอมที่จะส่งมอบกุญแจมาให้แก่เราแล้วล่ะก็ รับรองได้เลยว่าข้าน่าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี แต่ทว่าพระเอกนั้นก็ไม่ได้สนใจแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่เขานั้นต้องการก็คือนายน้อยโมลิงเท่านั้น และก็เอาคนของเจ้านั้นกลับไป แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ยอมรับในข้อเสนอนี้ข้าก็จะเป็นคนจัดการฆ่าพวกเขาทั้งหมดทิ้ง สุดท้ายแล้วตัวเขาเลยต้องยอมที่จะปล่อยนายน้อยโมลิงกลับมาให้พระเอกนะครับ ซึ่งพระเอกก็ได้ส่งให้เหล่าลูกน้องของเขากลับคืนไปเหมือนกัน และก็ได้ขอตัวลาออกไปจากสถานที่แห่งนี้ แต่คิดแล้วว่านายน้อยชินโมนั้นจะยอมนะครับ ตัวเขาก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบค่ายกลครอบคลุมบริเวณรอบๆนี้เอาไว้ ก็ไม่ได้คิดที่จะปล่อยให้พระเอกนั้นหนีออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆ สุดท้ายแล้วพระเอกเลยแบบว่าทนแม่ไปอีกต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าคิดอยากที่จะสู้กับข้า เดี๋ยวข้าวันนี้จะสู้กับเจ้าเหมือนกัน ก่อนที่ทั้งสองจะได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไปนะครับ แต่ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของนายน้อยชินโมจะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับนิพพาน พระเอกก็ยังไม่ได้ถึงเลยนะครับ สุดท้ายแล้วการต่อสู้นี้ก็เรียกได้เลยว่าสูสีกันเป็นอย่างมาก ทุกการโจมตีของนายน้อยชินโมพระเอกสามารถป้องกันได้หมดทุกรูปแบบนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยที่ความแข็งแกร่งทางด้านพลังจิตของพระเอก ก็อยู่ในระดับปรมาจารย์จิตวิญญาณแล้วนะครับ ก็เทียบเท่ากับนายน้อยโมลิงในตอนนี้ จึงทำให้ในตอนนี้ตัวเขาก็เลยไม่ได้คิดที่จะทำการใช้พลังจิตในการต่อสู้กับพระเอกแต่อย่างใด เพราะความแข็งแกร่งขั้นนิพพานของเขาอย่างไงก็เหนือกว่าพระเอกอยู่แล้วนะครับ เลยใช้พละกำลังกายของเขาพร้อมอาวุธพุ่งเข้าไปในการโจมตีต่อสู้กับพระเอกเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วการโจมตีของเขาพระเอกก็ยังป้องกันได้อยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะใช้รูปแบบเคล็ดลับวิชาไหนในการเข้าโจมตีพระเอกมา พระเอกก็ยังสามารถใช้อาวุธของเขาโจมตีตอบโต้สวนกลับไปได้ แถมตัวเขาในตอนนั้นก็ยังถูกการโจมตีของพระเอกจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปนะครับ เป็นผลที่ทำให้ทุกคนก็ตามกันตกใจมากๆนะครับ ไม่คิดเลยว่าพระเอกนั้นจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้ สุดท้ายแล้วนายน้อยโมหลิงก็เลยแบบว่าใช้หมาหมู่แทนนะครับ สั่งให้เราลูกน้องของเขาพุ่งเข้าไปเพื่อไปจัดการฆ่าพระเอกทิ้ง แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ถูกพระเอกจัดการไปหมดเลยนะครับ ในตอนนั้นเองพระเอกเลยแบบไม่ได้คิดที่จะฆ่าทุกคนทิ้งไปแต่อย่างใดนะครับ สิ่งที่เขานั้นต้องการก็คือตัวของนายน้อยโมหลิงเท่านั้น พระเอกเลยพยายามที่จะออกไปจากที่นี่นะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเองมันก็มีใครบางคนพุ่งมาด้วยความเร็วสูงทำการซัดพระเอกเข้าไปนะครับ ซึ่งการโจมตีนี้ก็เรียกได้เลยว่ารุนแรงเป็นอย่างมาก พระเอกก็ได้ลอยกระเด็นออกไป แต่ทว่าก็ไม่รับบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรไปแต่อย่างใดนะครับ โดยคนที่ได้ปรากฏออกมา ก็จะเป็นพี่ใหญ่ของกลุ่มของอาณาจักรโป้หยางนะครับ ตัวเขามีนามว่าซือสวน มีความแข็งแกร่งขั้นนิพพานเหมือนกันนะครับ แต่ก็ว่าจะเหนือกว่าพี่น้องชายของเขาอีกหนึ่งระดับนะครับในนั้นเองพระเอกก็ถึงกับคิดหนักเลยทีเดียวนะครับ ความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ไม่สามารถสู้ในระดับนี้ได้ แต่ตัวเขาก็พยายามที่จะยื้อให้ถึงที่สุด พยายามที่หนีออกไปจากที่นี่ให้ได้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วในตอนนั้นเองพระเอกก็ได้บอกให้นายน้อยโมหลิงรีบออกไปจากที่นี่นะครับ ตัวเขาเองก็พยายามที่จะใช้พลังของเขา เข้าโจมตีต่อสู้เพื่อยื้อเวลาเอาไว้เหมือนกัน แต่ว่าการโจมตีที่มันรุนแรงจนเกินไปนะครับ พระเอกก็ยังไม่สามารถรับการโจมตีนั้นได้ สุดท้ายแล้วก็ถูกการโจมตีจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บไปนะครับ แต่ถ้าว่า EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ EP หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวจะรีบแปลแล้วก็ลงให้ทุกคนได้ดูต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ